เอาเห็นแม่ว่าตั้งหลัก
ใช่แม่อ้วนนอนข้างล่างนี่ใช่
กิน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 ยาได้ค่ะ
แม่อ้วนนอนอยู่เทิงเจ้า
กินได้ที่น้ำมันที่ทุกทางเสียมันหน่อย
เจ้าของก็มาง่ายมานอนอยู่เทิงน้ำแม่อ้วน
ก็อยู่ไปถ้ากันตัดคือ ตามมีใบว่าปลูกนุ่งก็เล่นเนี่ยพัฒนาช่วยอะไรเป็นเรื่อง นอนไม่กันไปกันนอน
เมื่อเมื่อเขาเลยนะ
ไปดีเด้อป้าลุงกับทุกคนทุกคนเนาะ
บอกเรื่องผมเมื่อว่าอยู่ ตามมาให้ดู
กำลังกินข้าว
ไปออกงานไปสาวทองเลย นั่งดีก็นอนกระดูกกระดูกกันน้อยนี่มากเลย
นอนอยู่ห้องก็เขาตุ้มผา อันนี้คือกัน
มันจะตุ่มผ้าไอ้ช่ะ ขนาดแอร์มันก็ยังร้อนเลย เปลี่ยนก้นเห็ด
บ่มันคือว่าของแจ้งนะ
เสียนก้นเห็ดยังแซ่บอยู่บ่ปลาทอด
เจ็บอยู่
ปลาตายวะ
อืม
มันบ่แม่น
อ้าวตายเลยท่านเลือกปลายามาวัดนี่ก็ตาย พอเนี่ย
อ่ะหัวขวบขวบมันของอ่ะ
อืม
ว่าปลาตายแล้วมันก็
สวัสดี
เอาใส่ตู้เย็นนะเนาะ
สวัสดี
เช้ายัง กินข้าวแล้วกินยาได้อลูกเด้อ
จมูกเลย จมูกเริ่มออกแล้วบัด
อืม
ไม่ทาน
เมื่อคืนนี้ปลุกกินยาอีกแล้วเมื่อคืนนี้
อืม บาดงาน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 มันเป็นไข่บาดตัวก็เย็นไข่หัวมันห้อน
กินดอกอ้ำลูก
เมื่อยาลูกมันกินได้แบบมันหัวมันห้อนได้เลยนะ
ตอนเว้นเพราะว่ามันกินยาได้
เบื่อกู
สามบวงคนเดียวมันก็
อันนี้แล้วเดียวกันแล้ว
อันเดียวกันลูก
แม่จับตรงนี้ไง
กินข้าว
มากลุ่มอืม
ของยังอันนี้นะ
ของปลามาค่ะบ้าน
ตอนกลางมัน
โอ้ของปลา
ปลา
กะ
อืมกินดอกกินข้าวพอ
แม่บอกมันมีบอก
มาฮอดมันพายอันอีบุญทำมัน
ฮะ
มันบอกว่า
มันเต้นขวางเลยตัวใหญ่เติบเลย
อืม
ป้าตะวันวันคนเฒ่าคุมปลาชู้บางไงชู้คนเฒ่าคุมปลามันเข่าของกูอะไรเขาของอีก
<laughs> เจน
เร็วเร็ว
เอ้
ปลาบุญ
ย
ห้องอยู่มั้ง จะปัดอ่ะนะ
เราสิกินข้าวแต่เช้าแต่เช้า
อืมไม่นะ
อืมเก้าโมงสิบโมงเนาะ
อืม
อืม
มันข่าวเช้ามันเกี่ยวข่าวเที่ยงเลยนะ
อืม
ข่าวเย็นอันข่าวเที่ยงเป็นตอนแรก
โอ้
เนี่ยแน่วันเนี่ย
อืม
เมื่อใดก็เมื่อนั้นแหละเขากิน
กินข้าว แบบแนวพยายาม แล้วไปกินเงินแล้วก็อยากข้าวได้แบบนั้นกินข้าวเตะเท่านะเตะพากันกินเตะ ตอนเที่ยง
ชั่วไก่เหมือนเช้าเนาะแต่แปดโมงป่ะ
อืม อืม
แต่ป้าค่ำไปนะ
ต่อกันแล้วหลัง
กินข้าวแล้วก็กินยาบำรุงโทรทัศน์
เก้าโมงสิบโมงเก้าโมง
อืม
อืม
ถ้าไปกินยาเก่งค่ะ
ฮะ
เออ
ได้เบิ่งโทรทัศน์
ฮะ
โอเค
ไฟ
คนเก่ง
บ่กินยาบ่เก่ง
คนเก่งกินข้าว
เออกินข้าวพร้อม
อืม
แต่กินยาตัวเก็บเจ็บคอน้ำเดือผสมกันด้วย
ถ้าถ้าไปบ่กินยาแม่บ่เบิ่งโทรทัศน์
กินเบิด อืมอืมอืม
ว่าให้เบิ่งดีแล้วเจ้า น้องเจน
อืม
นี่ให้ไปกินข้าวบ่ให้เบิ่งโทรทัศน์อันนี้
ถ้าบอกกินข้าวบ่ให้แล่น
ให้มีแห้งดิ
ว่ามากินข้าวกับแม่
สั่งเนี่ย เจนี่ถ้าบ่กินข้าวบ่ให้แล่นได้พวกแน่มัน เฮ็ดนะฉันน่ะกันย่านข้าวมันอัดหลอดลมตัว <laughs> พวกแน่พวกแน่พวกแน่เอ้ยสั่งเด้
แม่เอาเก็บ
อืมเฮ็ดดุมันเวียนหัวน่ะ
เอาหอมแก้มยากับหอมไม่ละกัน
พ่อมันออกอ่ะเด้อ
หอมเบิดนะ
หอมแก้มยาหอมแก้มยากับหอมละกัน
กับแม่ชายเขาประเทศเฮ็ดแห้ง
อืม ปลานะ
ปลาดูเร็วดูเลอะนี่
อืมก็เดี๋ยวค่ะ
อืม
อืม
แล้ว
ปลาดูเร็วปลา ปลาขาวปลาปากนะวะ
อืม
สูงเนี่ยพระด้านบริเก็บเอาสามสี่ตัว
เจ๊
เก็บมาเร็วไม่ให้ทำ
เจ๊
โอ้
ปัด
ไอ้บ่ลูกไอ้บ่ค่ะ
เอาอีกลูกกินข้าวแล้วจังกินยาได้ลูกเด้อ
หาก็ได้สองคำเอ้ย
เขายากนะ
น้องได้หลายคำอยู่น้อง
เขายากเขาผ่ามือให้ยังจ่ายลุงท้องเนี่ย
กินข้าวกับกินยา
แต่จ่ายลุงท้องมือให้
กับปรุงโทรทัศน์
เห็นเด้อเราพายมา
มากินข้าวกับกินมา
น้ำลายน้ำลายแบบความน้ำน้ำคือ
แม่แม่แม่
อือหือหืออย่าเฮ็ดกว่านะ
ส่งถึงบ้านมันไปทั้ง
กินข้าว
มันนักผมใช่ไหม
กินข้าวกับกินยาเบิ่งโทรทัศน์
ส่งขึ้นกับไปยากคือทางคนชายเรา
โดยโดยกินข้าวกับกินยาแล้วเบิ่งโทรทัศน์
อ่า เราง่ายขยายนะ
เชื่อหรือเปล่าน่ะ
อืม
อืม
ไป
อืม
มา
หลอกล่อ
แม่เปลือกเปียกเลย
อืม
เปลือก
นี่น้ำนี่น้ำน้ำแม่แล้วแม่อาบน้ำให้น้องกิน อาบน้ำให้นางป้อมเมื่อกี้เดียวแนงแม่ดาวนึกว่านะ เฮ็ดแต่ช่าง
พักพักเสียงในห้องน่ะพักพักแม่ในห้องน่ะ
ประตูมันอยู่แต่หน้าหัวชายเลยเนาะ
เปิดฝาดิ
อืม
มายังมือสมัย
มาเนี่ยอะไรเนี่ย
ผลดีมากนะ
อืม
มือผลดีมากซึ่งเธอมา ยาขึ้นมาอยู่มือ
มีแม่นหลายด้วยเนี่ย
เอานะ อืม
เปิดเปิดประตูให้น้อง
มันมาทั้งหน้าแบบมือมา
โอ้ยจ้า
หน้าปะเกมาทั้งหน้าหัวชากับมาทั้งหน้ามันหน้าโพกับมามือ
ลบลูกลบ
หูเมื่อมือ
น้องสิจามใช่อีกนะ
หา
อ้าม
เอ้ย ตู้
อย่าเฮ็ดน้อง
เมื่อเบิ่งอันแม่เตียงเด้อถือใช้หันใช้มั่งนะ
เบิ่งออกมาพี่
บอกไม่ผ้า
บ่ใกล้แล้ว
มาพี่มาพี่แก้ให้มา
ขอบเยี่ยมเบิ่งง่าย
นายอันนั่นนั่นมาบ่ทันน่ะ นายบ้านนี่
ในบ้านเลย
มาบ่ทัน
อ๋อ
นายไปมุกเนี่ยมันน่ะมุกเนาะ
ในแมวบ่
อืมคือมามาในแมวนะ
เห็ดก็หลุมตกใส่ผ้าขาวแล้วฮะ
อัน
แม่แล้วมันโทรมาคืนนะ
อืม
ป่นปลาบ่
มาบ่ทัน
เชื่อปลา
อืม
เอาไป
ปลา
หัวเอือดเขาเผานะ อืมให้น้องเบิ่งอ่ะ
อืม
เบิ่งหันลูก อิ่มเลยจ้ะหลายคำเลย
มันเด้อจะเป็นอุ่นคนก็พี่น้องได้ส่วนหลายค่ะครูคนบอกนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อืมธรรมดาแล้ว
อืมอยู่ทางนี้มา
ยังไงไปยามจำเลยพยายามเรียก
อืม
ไม่แน่
ใช่น้องบิวสิกินข้าวกับบ่กิน
น้องน้องเบิดน้องเบิดลายบ่ได้ไงตอนเพื่อจกเลย
นี่มาเขาปะคือบ่เฮาแท้กลางคืน
ไม่ได้เอาไม่ยังแน่นี่
เออ
นั่งจับดีก็ลูกงายลังนี่
เบอร์
มันปินมันหิวจ้ะ
มาเนาะเฮาเสีย
ไม่ได้ ไม่ได้อันเกลืออะไรวะ
เอาทอดปลาให้มันกิน
บิวบิว
มันจะกินทอดปลาจ้ะ <laughs> อาเจน ห่า
เป็นหนาหวานไหม
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ผู้เจ้านะผู้เจ้านะสบายดี
เออ
สบายดีเออ
โว้ยอันนี้ก็ได้มากองก้นกองดากติดอยู่ เอ้ย
เออกัดกินเยอะก็ยัง
นั่งลงลูกนั่งลง
เอากินกันกับน้องอ่ะ
ตาเต้นจะไปให้มันกินด้วย
กินกับน้องกินกับน้อง
จะไปให้หมา
บ่แพ้เอื้อยดอก
<laughs> นั่นด้วยเงิน
เดี๋ยวจะแพ้จะไปหามามา
จากนั้นจากนั้นก็ไปอยากไปช่วยอ่างเงินมันนะ <laughs> คือ
มาไหวมาก
คือคักแท้น
มันสุดที่อ่ะ เอาเงินถุงยังพังนั่นน่ะ
อืม
ขนมบ่ถุงขนมบ่
อืม
ถูฟังนะขนมทอดขนมแทบบ่ แม่นบ่ บาทบ่
อืม
ที่เพิ่นมีแบบหน้าเป็นทาง
ไปห้องหมอลาวไทยบ่นี่ ไทยลาว บ่แม่นห้องหมอลาวเวียดได้
ยืมเลยบ่เอายามามาเลยลูก
หมอลาวไทย
เอาเก็บถุงให้สามอันเด้อ
อ่า
หมอไทยลาว
โอเค
ไทยลาวเว้าลาวเอ้ยเว้าไทยจ้อยๆ
อืม
ไปเบิ่งเบิ่งหมวกนั่นได้เพิ่นนะอย่างนะ
เว้าไทยในเว้าลาวในนะหมอ
อืม
หมวกพยาบาลนะ
อืม
อืม
ไทย
คนลาวคนไทย
อยู่อันตรงข้ามกันกับตลาดหลักแปดนี่
เป็นลูกมือ
ที่ใหญ่เจออยู่เนาะเมืองหัน
ง่ายอยู่
หัว
เฮ้ยช่างดี
เห็นว่าตาหัวไง
เอาน่ะ
อันนี้อันน้ำบานที่จะเลี้ยงอ่ะ
เอาเรียนแน่
อืม
เมื่อยาบ่
กินแล้วเอามาให้ยาดิ
มาหลายอย่างมา
ยาก็มี
เหยียบเอาเงินถูอยู่ให้ลูกให้ไปซื้อ นั่นน่ะหมื่นจบเลยหัวใจ
อืมมันดื้อแล้ว
มานั่งลูกมานั่ง
เอาหมูหน่อยแล้วไปเรียนไปอื่น
<coughs> ใช้ยานะลูกใช้จะว่าว่ากินข้าวแล้วกินยานะ
มาดู
พุนะพุนะพุนะแม่ตั้งไว้ขังนั่นน่ะ แม่จะน้องเล่นพูดลูกบงมือแม่ผู้ผู้ในสั้นเหรอ
มามาสามเลิกเลิก
เออ นั่นแหละนั่นแหละ เอามาบัดนี้ เอามาเทไว้
นั่น
นั่นแหละแม่นเบิดน่ะลูก
อืม
เฮ้ยนางยื้อเพิ่นนี่ก็ได้ บ่ นางยื้อเพิ่นนี่ก็ได้ ล่นเบิดน่ะนะ
อันนั้นลืมเปลี่ยนมันดิเอาเหนียวทั้งนั้นเลย
อืม อืม
เอามาหิวมาพี่
ป้อม ไอ้ผู้ชายอันใช้ฉินอัน <laughs> ใช้กระโปรงอัน เกลียดเท่ว่ะ
อืม
อ่าเหยียบแล้ว
เอาชูๆไปชูๆให้แม่ไป
ลุก
เอาเช็ดเด้อเอาเช็ดมาเช็ดเด้อเช็ดมือเด้อเด้อมาแม่เด้อไปไปไป เลยใส่ระยะนี่ก่อน ชูชูชูพี่พี่พี่ฮะนี่
เดี๋ยว
พี่อ่าเสือเปียกเลยเสือเธอเปียก
เนี่ยมานั่งกระโปรง
มาแม่มานี่มาขอ
<laughs>
ไป
ระวังมือด้วยล่ะ
มานี่
โอ้ลูก
โอ้
เก่ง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 
โอ้ เป็นโมเป็นยัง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 
อู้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 
อาซีจับจับนี่
แน่นๆครับดิ น้อยๆแน่นๆครับ ใช้ช้องกวดนี่ป่ะจ๊ะ
มาอีกกวดนึงดู
ไม่กวดนึงหรือว่ามันมีสามกวดลูก
ตัวตัวนี้มันเจ็บคอตัวนี้ชมยังมันเจ็บคอ
คือเมื่อคืนนี่บ่
อืมซื้อคืน ซื้อคืนนี่ละ พอมันไปซื้อ
เอาเป็นกำลังใจ
นี่จัง เอาตัวนั้นมานำดูน่ะสีเขียวนะบิว
ไป
น่ะ
แม่สิผสมให้ไว้
มีมุกตัวนั้น
คนเก่งของแม่นี่
เป็น
อื
น้องจีนี่กุมบีบหัวอะไรบิว้
บ อู เจะอ่ะปังกว้างกว้างน่ะเห็ดตีบแท้น่ะ
วางไม่ใช่วางได้บิว
อะนั่นนั่น no no มันเทีย
แม่เอาหอมคือน้ำเป๊ปซี่
ฮะ ฮะ โอ้ เก่งเก่งเก่งอ่ะกินแล้วเอือกเอือกลงแล้วก็กินน้ำมาเนี่ยโอ้
เก่งเก่งเก่ง
กินนะ
ถกจกกินน้องบาทเดียวกินชื่ออื่นนะแมว
เฮ้ยเบิ่งแน่จะเบิ่งแน่แขนแม่น่ะ
อ่าเราถุงยางไหมลูกเอามา
<laughs> บ่ได้กินจากนี่เลยต้องกินไม่แบบนี้นะ
เนาะเพิ่นให้นางกินได้เทื่อบ่ะ
เชื่อซอง เออ
ไฟเสียจ้ะลูก
กินขึ้นหน่อยไหมครับกินเอื้อเอื้อลงเสีย
ปลาลุงเบิ่งผัดชัดจวกรถ คือเป็นจังสิ
เฮ้ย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 
ยังอยากไอเลยนะ
อืม
บอโตกินเบิดบาทเดียว โตต้องเกาะเข่าทีละน้อยกินนี่
อมเต็มปากว่าเอาไหมลูก
กินขึ้นหน่อยเอาเลย
อืม
มาเทมาอีกแล้วนี่
ท่านถามมันกินชื่อชื่อเชื่อเชื่อแนว
แต่ละคนนะ
อยากคน
นี่ยังว่าได้กลุ่มไม่แพ้ว่ามันเออกลุ่มมา
อยากคนง่าย
เอาใส่ได้ตาแดงปาก
ค่อยค่อยกินลูกเออบุแม่นสิไปเทใช่บาดเดียวเออกลืนใช่แหละ
สั่นคนด้วยมัน
อ่ะ โอ้ใช่ละว่ะอืม
น้ำใส่น้ำลูก
เออกินขึ้นหน่อยแล้วดูเลย
เออ
อ่า
เฮ้ยมันหวานหวานนึงมันสิไปอันนั้น คนเก่งแห้งเลยเออ
ฝนตกบ่
ฮันเดกินอีกฮันเด คือเขากินน้ำนี่แหละลูกเออฮันเดอุ้ยเก่งแท้อันนี้ บ่ตายลูกไผคือเก่งแท้เนี่ยนะ
อ่า
น้องก็ยิ้มให้เอื้อยโอ้
ตบมือเลยตบมือกันตบมือกัน
ย
เออกินทงเสื้อเนี่ย
เออกินเกื้อเกกลูกยินลงให้มันลงปากจับดีแหละบ่แม่นสิเอาแตะลิ้นซื่อๆเอาน้ำน้ำน้ำแม่ใบโอ้ย เออถ้าแตะลิ้นที่ชื่อมันก็บ่ว่าจักเทื่อแล้วอ่ะ อ้าปากกว้างแน่เออกึกกึกลงอ่ะมันสิไปเนี่ย
พอดีบาทเดียวโลดอ่ะสองบาทเอาเอาเบิดเบิดบัดนี้
อ่านเอาอีกเอาอีกเอาอีกกินน้ำก่อน
กินให้เบิดบัดนี้
กินให้เบิดบัดนี้
เลือกลงให้เบิด
เฮ้ยคนเก่งขนาดอ้าวแน่น้องก็ยิ้มให้เอ้ยโอ้
อ่ะปากกว้างลูก
ย อ้าปากกว้างทีละกอกลงทีละโอ้ยแม่จะกินแทนได้เนาะ
เออ
เออ ก็เก่งแท้นี่บ่
ไอ้ฝรั่งแบบนี้
โอ้ยเดี๋ยวยังอีกอันนึง
อย่างน้อยหนึ่งเนาะ
อ่า
เออ
เบิ่งหาลูกมันเฮ็ดได้ได
ไม่อ้วนคือบ่เห็นดีในโทรศัพท์ดิ
อ่า
โอ
เอียวแล้วเอียวฮ้อนมากเอียวนะเตรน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 
้ ยันยันยันสิบอกคือมันจันห้องอยู่ลูก
จะเสียงนั่นเสียงเจ้าดีบ่หรือเสียงเปิด
อ่า
แม่มาอยาก
เพลง
แล้วแล้วมาแล้ว
เอามาพี่มา
เอ้ยกลับมาใกล้ๆนี่ตัว
เอาไปไปจะเปลี่ยนเสื้อแล้วเปลี่ยนเสื้อเด้อเปลี่ยนเสื้อเลย
จังไก่น้ำ จังไก่น้ำฮะ
เดา อิ่มเดา
อีกนี่คือกึกเลย
อิ่มยัง
วัดแล้ว
มาไปไปไป
หาหนาวแน่น้องยิ้มหวานนะโอ้ยจะอ่อนช้อนเด้หนายิ้มหวานเนี่ย
เคเราออกเลย
คือมา
อืม
โอเคก็กินลูก
มือแบบน้องพิงบ่บืนบ่
แม่นแล้ว
แบบน้องพิงเนาะฝนตกเนาะ ไปกับเอ้ยทรายเนาะ
เบิ่งแน่ เจ้าคนยิ้มช่างอันนี้ก็ได้
แต่ฉันนั้นยิ้มนะ จะดีใจแท้นี่บ่
ไปนะ
เราเห็นพี่เห็นน้องแล้วบ่
ถ้า เบิ่งเอ้ย
เห็นพี่เห็นน้องมาแต่ไกลบ่เจน
เออ อ้า
ฉันยิ้มแล้วนี่
ถ้าจะกระตัวเองก็หมิ่นข้าวเลยอะ อะไรวะ
มีอาบน้ำให้เลยสิ
อืม
เอาดูเอา
มีอาบน้ำให้ชาให้กระตือ
ฉันน่าสิเป็นห่วงบ่ว่าอยู่ชลายกันยังเธอ
เอา บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์ได้ไปสิ
ไม่เปิดหน้าฝรั่งเลย
มาเป็นไข่
โอ้ยยังเหลือจอกอยู่ท้ายหนึ่ง
นั่นแหละเนาะกึกเดียวนึงกึกหันเลยน่ะ
น่าหน่อยได้ตัวนี้น่าหน่อยได้
อืมหน่อยได้
ตัวนี้หน่อยเดียวนึง
ไอ้กินยาลูกจุยาไปหน้าป้าเลยนี่
อ่าอ่า
ไม่กินแล้วลูก
อย่าได้ไอบ่
เออยาดีไอ
เออปากออกแล้วหามึงไงมันมันอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ มันกำลังแตกเลยคอแตกเลยฮะ ฮะ
หืม
เอ้า
ฮะฮะ
อ่ะ
เสียงเป็ดจ้ะ
เอาลูกอ่ะมาเด้
มันจะเป็นเสียงเป็ดแล้วมากินยากินลูก
หาหน้าโอ้เนี่ยน้องอ่ะกิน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 อ่ะ
ตบมือตบมือเลยนะตบมือ
อ่ะตบมือตบมืออ่ะตบมือแปะแปะเออสู้สู้เอ้ยวิว
กินแล้วจะพากันไปเบิ่งโทรทัศน์ไป
ไปไปไปยินยาไปเบิ่งป้าไป
อ่ะกินกินกินไปเบิ่ง
ไป
ต้มกินเนื้อกล้วย
โทรทัศน์นั่นน่ะ
ไป
เลยตัวเลยกล้วยกินเด้อ
ไปเปิดไปเปิดชูญาเบิ่งนะฮะว่าอุ้ยไอ้ไอ้ไอ้ฝรั่ง
เดี๋ยวแข่งนะอุ้ยไปชิดื้อลงลงละ บ่ดื้อบ่ดื้อ
นางบิวกินแล้วเบิ่งโทรทัศน์กับยาเลยนะ
อืม
เอาที่มาที่มา
ไว้เบิ่ง
กินไว้แนวมันจะเบิ่งเลย
บิวเออเออบิวเปิดเปิดเปิดเป็นเนี่ยอันบิวบัดที่มาหลุดมอดไว้ยันยาอยากนอน
เฮ็ด เออเก่งอะดิอันนี้ดู
เนาะจากความ มอดโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวมันเนาะ
เอา คืนนี้แม่บอกเห็นเขาก็
อืม
เอากดอันนั้นปิ๊บ
เออเอาเอาเอาฉัน
มัน ให้ยานอนบอกอ่ะอ่ะ
ไป จะน้อยหญ้าไปปะได้นี่หญ้าอยากเบิ่งโทรทัศน์ได้ได้ฮะ
มา ไม่เห็นไปชี้ได้บ่
เฮ็ดแบบไหน เอออ่ะคารวะน้องวิวอ่ะ
คืออันผู้น้อยได้บ่
โอ้
คือเรื่องรูปแหละ
เอาน้ำเอาน้ำ
ค่อยค่อยจิบลูกเนี้ยนะเห็นยังนะ อุ้ย
เอาใส่บุ้ง
อุ้ย
เดี๋ยว
บ่
ทำ
คืนให้อันเถอะ
ทำเป็นสไตล์คุณนายก็เป็นอันนี้
อืม
อือคุณนาย
ใช้บ่วง
ใช้บ่วงเอานะใช้บ่วงเอา
เอาใส่บุ้งให้ชุด
บัวมันเหี่ยอีกฮะ
มันเฮียได้ลูก
แล้วมันจะใส่ใส่หลายเทื่อเอาแล้วบ่
แดด
เออใช้เต็มเอาใช้
เอาเจ็ดลงเจ็ดเอาเอายายน้องกินกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ว่ารับตาอะ
ยายน้องกินกันเด้อ
นับนับหนึ่งถึงสิบเด้อว่าฉีอัน
ดับพอเช้า
เนอะเออนับพระเช้าก็ได้สอง สาม
อืม
สี่
เอาเอา
ห้า
เอาน้ำน้ำน้ำ
หก เจ็ด แปดได้
โหเนี่ยผม
เอาอันกิน
ยัง
หัวนี่
มานี่กินบนมันจะฮอดจะฮอดเช้าเลยนี่
เก้า
เออเออ
อ้า
สิบ
วนี่
ฮะ
อันนี้แล้ว
สิบเอ็ด
เอามามาญาอุ้มนี่
หาหาที่หอดช่ำหามาหอดช่ำ
สิบสอง สิบสามแล้วละบ่
มาหอดช่ำ ห่านห่านห่าน
สิบสี่
ห่านห่านห่าน
สิบห้า
นี่นะ
แล้ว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 นี่เอ้า กินตอนใดวะนี่คือเก่งแท้นี่
ไม่จบก็ได้
อ๋อ
มาจะท่านฮอดเช้าใช่บ่
บ่ฮอดเช้าใช่ ได้แต่สิบห้าหนึ่งแล้วแหละอันนี้ อุ้ยลูกไผเก่งแท้อันนี้บ่ เห็นหน้าพ่อแม่มันเด้
เราจะทำ
อืมไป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 เลยเด้อไปไม่ไปเก็บผ้าเขาเด้อ
ไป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 บัดนี้ ไปไปไปผู้น่ะผู้น่ะน้องน้องหูอีก อ่า
มีเปิดเป็นที่บอกเปิดดู
ใช้รีโมทนั่นแม่ แม่เปิดเป็นชื่อๆแต่ว่าแม่กด
เอาไป
อือฮึ
เย้เลยจะไปเอาแกงประจำนะ
ถูก
เอาแค่มา
ไม่เปิด ไม่เปิด
มาที่เปิดให้นี่
ไม่เปิดเปิด
มานะแม่
นั่งถ่ายเออไปนั่งเบิ่งมานี่ อ่านรีโมทก็ได้
เอากระดาษเปียกมาดูลูกแม่เช็ดเช็ดปากดูกระดาษเปียก
สีนี่เอาตัวได้เอาตัวได้
เอาตัวไหน
ตัวได้ กล้าบ่
บอ
กล้าน้องเบิ่งไง
บอ
ตัวไหนลูก
เป็นก็ตัวให้ไก่ตัวกัน
ฮะ
เป็นก็ตัวให้ไก่
นางเก่ง โอ้เป็นได้ไก่เนาะนี่ความห่วยไปช่องห่วยไป
กิน
บ่ให้ได้อยู่ข้างในกับบ่ไกลอ่ะ
อืมวันนี้น่าเป็น
หน้าไก่แล้วอ่ะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง ตึม
อ่า
โอ้น้องพ่อแม่พี่น้องไม่ตู้ไปหาหมออีกเด้อ
ไม่ได้แล้ว
เมื่อคืนนี้เขาก็ไป
ไป
มันเป็นยังบ่มีสัญญาณบ่
ไม่ได้แล้ว
มันบ่มีสัญญาณได้นี่
เออสัญญาณมันออกมานะ
ตึม ตึม อ้าว เฮ้ยช่างเด้ จังเด้จังเด้นี่ ตึมหันตึมทั้งนั้นตึมทั้งนี้อยู่นี่ อู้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 มันจะตาผัวเลย ฮะ
ยังไง
<laughs> แมงอีดเด้อแมงอีดเด้อ เอ้ย
นอนไหนคือกินยาก ไปไป หมักเลย
ฮะฮะ มามามา มามานอนเบิ่งนอนเบิ่ง ตึมเบิ่งตึมเบิ่งไว้ ตึมแล้วตึมแล้ว ตบมือตบมือ ไว้ลูกไว้
เฮ้ยสิเป็นแพทย์ได้มั้นี่
วัดความดันไป
นะ
น่ะ
เราคือปวดนอนไปยังความรันขึ้นบ่เหรอ
คือ ปวดนอน
บ่ตกคอตกหมอนบ่
เอาฝนตกอีกบ่เฮ้ย
อืม
เอ้า ตก ทางเลยลูก
บ่เนาะเสียงพัดลม เนี่ยเอาไปใช้นะ อ่านี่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 แม่เทให้แล้วนี่เอา เอาของเจ้านี่ลูก เจน เจนเอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอันนั้นของเอ้ยนะไปให้เอ้ยหัน ให้เอ้ยบิวของเอ้ยบิว ไปตึมไว้ตึมกินไว้ คือนั่งสูงเถอะลูกให้ชินั่งฉัน นอนจับดีเลยน่ะปูลงอ่ะปูลงนอนน่ะ ให้สิไปนั่งฉัน อ่ะตึมก่อนตึมตึมตึมบอลไม่ตู้เด้อเออปูหวานหวานไผ่ <laughs> เหลืองเห่ออยู่ <laughs> ว้ายแมงได้นะมีแมงได้นะ ว้าย แมงได้นี่แมงแมงอีดนี่ อืม แมงอีดสองโตว อืม <laughs> หุ่นด้วยหุ่นคนด้วยหุ่นคนด้วย หุ่นคนน้อยนี่ บอกคนขี้ดื้อนี่ เออขี้ดื้อนี่ไงไม่อ้วนเก็บขี้แต่เช้าหุ่นอันนี้เฮ้ย ไพ่ขี้ดื้อนะ ไพ่ขี้ดื้อนะ อ่ะโอเคสปาลงเลยคลิปนี้เขาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จะท่องคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้วสบายดีอ่ะสบายดีก็ลูก อยู่เอ้ย สบายดี สบายดี คือจ้าแล้วอันนี้กัน หึ เบิ่งอ่ะ เบิ่งไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะ ไปแล้วป้าลุงเอ้ยสบายดีและสวัสดีวัดสุขุทุกคนเนาะ